ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมก็ พันจ่าอากาศเอกจักริดบานไธสงนะครับทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลกองบิน 23 ซึ่งการไลฟ์สด YouTube ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อาศัยความกล้าพอสมควรนะครับแล้วก็แรงบันดาลใจจากเพื่อนสนิทนะครับ <laughs> ก็เลย เข้ามาทำไลฟ์สดในวันนี้นะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับ มุมมอง ทัศนคติความคิดนะครับกระบวนการ การให้คำปรึกษาหรือการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ก็ วันนี้ก็จะพูด ทั่วๆไปนะครับก็คือตั้งหัวข้อเรื่องมา ก็คือการปรับความเห็นให้ตรงกับความจริงนะครับ ซึ่งก็ เป็นเรื่องที่ ปกติธรรมดานะครับที่เราหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ เห็นว่ามีประโยชน์มากๆนะครับถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยน นะครับมุมมองแล้วก็ความเห็น นะครับ ในสิ่งที่มันตรงกับความจริงของธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับที่เราจะวางใจแล้วก็ก้าวผ่านปัญหาแล้วก็ความทุกข์ไปได้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันหรือพูดให้ฟังนะครับ ไม่ได้ต้องการที่จะมาอวดอ้างความรู้หรือมาสอน ใครนะครับก็ ลองรับฟังดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์และนำไปใช้ได้นะครับ ก็สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับที่บอกว่า ปรับความเห็นของเราให้ตรงกับความจริงนะครับ คือยังไง คือปกติ ชีวิตของคนเราทุกคนย่อมมีปัญหาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะถ้ามีชีวิตก็ต้องมีปัญหาเพื่อให้แก้แล้วก็ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆครับ ก็ ปัญหาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ใน3ลักษณะ นะครับ3ลักษณะ ก็คือลักษณะแรกคือปัญหาที่แก้ไขได้เลย แล้วก็ลักษณะที่2คือปัญหาที่ต้องรอเวลา รอปัจจัยหรือ คนช่วยเหลือหรือ อุปกรณ์หรือว่าสิ่งอื่นที่จะมาช่วยเหลือเราได้นะครับ ก็อาจจะต้องรอเวลาหรือรอปัจจัยอย่างอื่นนะครับ ส่วนปัญหาข้อที่3ก็คือปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่ คนเราทุกคนต้องเผชิญอยู่นะครับก็ลองจำแนกแยกแยะดูนะครับว่าของแต่ละท่าน เป็นปัญหาอย่างไรบ้างนะครับ แล้วสำหรับวิธีการแก้ปัญหาล่ะ วิธีการแก้ปัญหาก็จะตรงกันกับ ตัวปัญหานะครับก็คือ1ปัญหาที่สามารถแก้ไขได้เลย อันนี้ก็หมายถึงว่าพอเกิดปัญหาขึ้นเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ได้เลยนะครับ โดยเราสามารถบริหารจัดการและแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับหรือว่าอาจจะดึงความช่วยเหลือจากบุคคลสิ่งของ หรือ ผู้อื่นหรืออย่างอื่นนะครับก็สามารถดึงมาใช้ได้เลยเพื่อแก้ปัญหานั้นๆแล้วก็จบไปนะครับนี่คือปัญหาที่สามารถแก้ไขได้เลย นะครับส่วนในหัวข้อที่2ก็คือ ปัญหาที่ต้องรอเวลา รอบุคคลรอโอกาส อันนี้เราก็ต้องอาศัยความอดทนนะครับ อดทนรอนะครับ คิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็หาแนวทางนะครับ ที่จะมาใช้ในการแก้ปัญหานั้นๆนะครับซึ่งมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เลยนะครับก็ต้องรอนะครับ หรืออาจจะต้องรอบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากกว่าเพื่อมาช่วยในการแก้ปัญหานั้นๆนะครับ ต่อไปก็เป็นปัญหาข้อที่3ก็คือปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้เลย เราทำอย่างไร ข้อนี้ ก็คงต้องอาศัยความอดทนนะเพื่อก้าวผ่าน แล้วก็ ทิ้งวางช่างหัวมันนะครับ อันนี้คือไม่สามารถแก้ไขได้เลยณเวลานั้นนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะถอยกลับคืนไปเป็นปัญหาที่2ก็คือ อาจจะมีช่องทางหรือมีโอกาสหรือมี ออปชันหรือทางเลือกอื่นๆที่จะสามารถกลับมาแก้ไขปัญหาที่เราคิดว่าไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับ ซึ่งก็หลักๆก็มีอยู่3ปัญหาแล้วก็3หนทางแก้ไขนะครับซึ่งอยากจะให้ทุกท่านลองไปพิจารณาแล้วก็ลองแยกแยะปัญหาของแต่ละท่านเองนะครับว่า มันเป็นอย่างไรนะครับแล้วมันเข้าสูตรไหนนะครับ แล้วก็ลองทบทวนวิเคราะห์ดูว่าเราจะใช้อะไรนะครับ อันนี้คือความจริงของชีวิตข้อที่1ที่เราต้องเจอก็คือปัญหานะครับแล้วก็ความทุกข์ ฉะนั้นถ้าเห็นแล้วเราจัดการได้แก้ไขได้ก็ทำเลยถ้าต้องรอก็รอถ้าไม่ได้ก็ต้องทิ้งวางใจอดทนยอมรับนะครับ ยอมรับแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ไม่ตัดสินนะครับนี่เป็นคำของครูบาอาจารย์ที่ได้เรียนรู้มานะครับ แล้ว เมื่อ เรียนรู้และก็ยอมรับปัญหา เช่นนี้แล้วเราจะ ปรับความเห็นของเราให้ตรงกับความจริงได้อย่างไร ความเห็น ตรงกับความจริงแล้วความจริงคืออะไรนี่ก็ รายละเอียดค่อนข้างลึกมากนะครับ ถ้าจะพูดความจริง ความจริงก็คือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ถึงแม้ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้นะครับ มันก็มีของมันอย่างนั้นนะอย่างเช่น สมมุตินะฮะอาจจะมีดวงดาวดวงหนึ่งที่ลอยอยู่ในจักรวาล นะครับ แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันมี นะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมี นะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งนักวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ค้นพบได้ว่า มีดาวดวงนี้ลอยอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนะครับก็ตั้งชื่อให้ แล้วก็มีการพยายามที่จะค้นคว้าข้อมูลหาข้อมูล ส่งยานอวกาศส่งกล้อง หรือส่องกล้องโทรทัศน์ไปเพื่อทำการพิสูจน์ทราบว่ามันมีอยู่จริงนะครับ จนกระทั่งทราบได้ว่า มันมีอยู่จริง นะครับ นี่แหละคือมันมีอยู่ของมันจริงๆความจริงมันมีอยู่แล้วเราอาจจะไม่รู้หรือเราอาจจะรู้ก็ได้นะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้พูดไว้นะครับว่าความจริงสิ่งที่มันจริงๆมันมีอยู่นะครับ แต่เราอาจจะยังแยกแยะไม่ออกว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงนะครับอันนี้ก็ต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงการปรับ ใจเราให้ตรงกับความจริงนะครับ ความจริงก็คือ ดีมีชั่วมีครับ มีทั้งดีมีทั้งชั่วนะครับ ในตัวเรา ทั้งในตัวเราแล้วก็ภายนอกนะครับ บุคคลอื่นๆก็มีเช่นนั้นนะครับมีทั้งดีทั้งชั่ว มีทั้งถูกและก็ผิดนะครับในตัวเราก็มีทั้งถูกทั้งผิด ภายนอกก็เช่นกัน ก็มีทั้งถูกทั้งผิดนะครับ มีทั้งสะอาด แล้วก็มีทั้งสกปรก มีทั้งมืดมีทั้งสว่าง อันนี้คือตัวอย่างนะครับอันนี้คือความจริง แต่ที่ใจเราไม่ตรงกับความจริง มันเลยเกิดความทุกข์เพราะอะไร เพราะเราก็จะยึดว่าต้องดี ต้องถูกต้อง ต้องสะอาด ต้องสว่าง เราก็จะยึดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็หมายถึงว่าเราจะมายึด ฝั่งที่เราพอใจแค่นั้น แต่ความจริงมันมีของมันอย่างนั้นคืออีกฝั่งหนึ่งมันก็มี แต่เราไม่ยอมรับเพราะมันไม่ตรงกับใจของเรา มันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ ไม่ใช่สิ่งที่เราพอใจ นี่แหละความเห็นเราถึงขัดง้างคือไม่ตรงกับความจริงนะครับก็เลยทำให้เราเกิดความทุกข์ เพราะเรายึดแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง นะครับ เมื่อมีดีเราก็จะไม่เอาสิ่งที่ไม่ดี เมื่อมีถูกเราก็จะไม่เอาสิ่งที่มันผิด เมื่อมีสว่างเราก็จะไม่เอาในสิ่งที่มันมืด เมื่อมีรู้เราก็จะเอาในสิ่งที่เราไม่รู้ เราจะไม่เอานะครับ เนี่ยมันก็เลยยึดเกิดความทุกข์นะครับ พอเมื่อมีคนทำดีเราก็พอใจก็ดี เมื่อมีคนทำไม่ดีขัดใจเราไม่ตรงใจเรา เราก็ทุกข์นะครับ เนี่ยคือเราเห็นไม่ตามความจริงเราลำเอียง ใจเราไม่เป็นธรรม แต่ถ้าเราเห็นอยู่ตรงกลางหมายถึงว่าดีก็มี ชั่วก็มีอ๋อเข้าใจ นี่คือปรับมาอยู่ตรงกลางนะครับ อ๋อในตัวเราดีก็มีชั่วก็มี ผู้อื่นก็เช่นกันดีก็มีชั่วก็มี เราก็เช่นกันถูกก็มีผิดก็มี ก็เช่นกันนะครับ พอเราเห็นอย่างนี้อ้าวแสดงว่าใจเรามาปรับอยู่ตรงกลางเห็นทั้งสองฝั่ง นะครับพอเห็นทั้งสองฝั่งเราก็จะเข้าใจความจริงแล้วว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเอง นี่เริ่มเข้าใจความหมายที่ผม ตั้งชื่อเรื่องมาแล้วใช่ไหมครับว่า ปรับใจให้ตรงกับความจริงเนี่ยเราจะไม่ทุกข์มากครับ พอเราเห็นอย่างนั้นว่ามีทั้งดีมีทั้งชั่วมีทั้งถูกทั้งผิดทั้งสะอาดทั้งสกปรกทั้งสว่างทั้งมืดนะพอเราเห็นอย่างนั้นปุ๊บ เราจะไม่ยึดว่าต้องถูกต้องดีต้องสะอาด ใช่ไหมครับ พอเราไม่ยึดปุ๊บเมื่อเราเห็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นฝั่งตรงข้ามที่ไม่ดีที่ไม่ถูกต้องที่สกปรกที่มืด เราก็จะรับได้เพราะนั่นมันคือความจริง นี่คือเหตุที่ทำให้เราทุกข์เพราะใจเราไม่ตรงกับธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ หรือเราไม่สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยน ภายนอกได้บุคคลอื่นได้ธรรมชาติอื่นได้ที่มันไม่ตรงกับใจเรา เราก็เลยทุกข์ แต่สิ่งที่ง่ายกลายเป็นว่า แก้ที่เราเบาที่สุดนะครับให้เรากลับมาเห็นความจริงแล้วก็ปรับใจเราไปอยู่ตรงกลาง เพียงแค่นี้นะครับความทุกข์ของเราก็จะเบาบางลงไปเยอะนะครับ ก็ลองไปพิจารณาแล้วก็ลอง ฟังดูนะครับว่าสิ่งนี้จริงไหมนะครับ หรือว่า นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับก็ สำหรับคลิปแรกก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ <laughs> เข้ามาเสียสละเวลาเข้ามาฟังนะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับก็ ขอให้ ช่วยกด subscribe กดติดตามกดถูกใจไว้นะครับถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดแชร์ส่งต่อให้คนที่ท่านรักหรือปรารถนาดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ